เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ หลังจากที่เราทำยักษ์หนึ่งเรียบร้อย ขอย้ำว่าทำเม็ดเดียวนะครับ โอ้ no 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 ขอโทษเมื่อกี้ยักษ์3ครับ เพราะมันมีเชือกก็คือโปรนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า 2.5 ทำยังไงครับ เพียงแค่ยิ้มยักษ์1มานิดนึงก็คือการเขมวไม่ใช่เขมวสิหายใจออกท้องแฟบนั่นเอง แล้วก็ตรึงท้องเสร็จปุ๊บหายใจเข้ายุดกัชนะครับ หรือว่าจะกัดกรามก็แล้วแต่เลือกเอาระหว่างยุดกัชกับกัชกรามนะครับ ก็ลองทำดูครับ ไม่ชมิบดัชนะครับ เราไปดูกันเลยครับ แน่นอนครับ ตอนนี้เราก็ต้องใช้เชือกเหมือนเดิม ผมเรียกโปรนะครับ แล้วผมจะใช้ 2.5 นะครับ เป็นยักษ์ 2.5 นะครับ ดูนะครับ 2.5 คืออะไรครับ หายใจออกท้องแฟบ ออกจมูกออกปากนะครับ ออกไล่จากออกจมูกมาก่อนนะครับ